อันนั้นผมก็เอาน้องฝนมันตกอ่ะผมก็เอาน้องเข้ามาเก็บในบ้านใน
อ้าวของใคร
อันเนี้ย
อ้าวเหรอ
อันนี้ก็คือผมทำบุญร้านนะเนี่ย
ลุงครับ
ผมทำบุญร้านอยู่
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ซอยทุ่งนกอะมันอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยนะครับพี่
ครับ
ใช่ครับก็คือสวัสดีครับกลับบ้านแล้วเนี่ย ครับโพด ถ้าหนูไม่พูดเลยไม่ออกเสียงเลยวะเนี่ยอ๋อพี่
อ๋อ
ถ้ามันครบ3 ปีอ่ะมันถึงจะผสมพันธุ์ได้ ข้าวโพดยาวออกเสียงอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แต่เบอร์ข้อเท้าไม่รู้ใช่ไหมครับ
พี่เขาบอกว่าเมื่อกลางวัน
ที่มาคุยกันเนี่ย
น้องเนียอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่
คนโตเลย
แล้วตอนพี่จับมันไม่กัดพี่เหรอ
ปีแล้วครับ
กัด
ก็
พี่จับเหรอ
อ๋อจับตอนเช้ามันบินมาตก
มันบินตกมา
มันบินวนไปวนมาหลายรอบเลย
วนไปวนมาแล้ว
ดีครับ
อันนี้นกประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
ผมเลี้ยงเขามาก็ประมาณ2 ปีอะพี่แต่ก่อนนั้นนะผมไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เจอเขามาเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าที่อยู่กับผมก็คือ2 ปี
ขนาดนี้
แล้วตอนนี้คือเราซื้อแบบกรงก็ไปได้ใหญ่มากแต่มันสูงประมาณเนี้ยพี่ที่เห็นนะทีนี้หางมันก็แบบไม่ได้ชนนู่นชนนี่เงี้ยมันก็ยืดตรงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
หรอ
ให้มันกินกล้วยมันหิวมากเลยมันมาหิวเลย
เดี๋ยว
พี่ครับพี่เจอได้ไงครับช่วงกี่โมงไม่รู้
ใช่
เจอประมาณ7 โมงเช้า เจ็ด
จับได้ยังไงบ้างครับ
จับได้มันบินไปบินมาแล้วมันบินไม่ไหวมันนกเขาเลี้ยงอ่ะแล้วก็เลยโพสต์หาเจ้าของอ่ะโพสต์หาเจ้าของ
ครับ
โพสต์ลงที่เพจพัทยาเหรอครับ
ครับผม
เมื่อวานนะพี่นะ
วันนี้ครับ
เจอวันนี้เหรอ
เจอวันนี้ครับเจอวันนี้
อ๋อนกผมหายเมื่อวาน
จับได้มากี่โมงครับเนี่ยพี่
ประมาณ7 โมงเช้า7 โมงเช้า
อ๋อ ผมนึกว่าพี่เจอแต่วันนั้นอ๋อเจอน้องข้าวโพดแจ้งผมทีนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ผมอันนี้คือ Facebook ผมนะ
อือฮึ
ผมโพสต์เสร็จปุ๊บผมก็แชร์ก็คือใช้เพจร้านนะครับเนื้อนุ่มชาบูหมูทะสาขา2ทุ่งกลมตาลหมันเนี่ยผมก็แชร์อีกรอบหนึ่งแล้วทีเนี้ยน้องๆกับเพื่อนๆในเฟซอะไรเงี้ยพี่เขาก็ช่วยกันแชร์นะ อันนี้ก็จะเป็นเพจของผมเอ้ย Facebook ของผมเองที่ผมแชร์รูปนกเงี้ยพี่ ก็คือถ้าสังเกตอย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็จะมีข้อเท้าสีน้ำเงินนะพี่
อืม
เห็นไหม
ไอ้ดำเอาแมสมาให้ลุง
แล้วมันก็ไอ้ข้างซ้ายมันจะมีห่วงเล็กๆอ่ะเป็นห่วงธรรมดาเงี้ยครับ
แม่
แมสให้ลุง
อันนี้ก็คือเป็น Facebook ที่ผมโพสต์เมื่อวาน
ตรงไหมตรงประเด็น
อันนี้หายตั้งแต่วันไหนครับ
อันนี้ก็เมื่อวานครับ
เมื่อ
แม่ในห้อง
เมื่อวานช่วงเช้าก่อนเที่ยงครับแล้วเนี่ยก็มี
วานใช่ไหม
น้องเนี่ยคนอะไรนะ นางฟ้าตัวดำ
มันดำจริง
ไหม
ดำปีเลย
ใช่เขาก็แบบน้องของเพื่อนเพื่อนคนนั้นคนนี้เขาก็ส่งมาให้ดูไงเฮ้ยพี่โน้ตคนเนี้ยเขาส่งรูปมาใช่นกพี่หรือเปล่า
ใช่ดู
แล้วก็มีพี่คนน้องคิมตัวดำกับอะไรอะธนบดีเขาก็แบบแท็กกันว่านกใครครับมารับด้วยทีเนี้ยพอคนมันเห็นอะ
ครับ
มันก็เลยมาทักหาผมน้องๆผมในเฟซมันก็ทักมาหาพี่โน้ตใช่นกเราบางคนก็ไปขอเบอร์อะไรมาให้เงี้ยก็พอดีน้องเขาทักมาพอดีเลย ก็โทรไลน์คุยกับน้องเขาอยู่ นะครับ
ๆปิดแมทให้หน่อยครับ
อันนี้ก็จะเป็นรูปเก่า
ปิดแมทหน่อย
ขอโทษทีครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแต่ก่อนนะมันอยู่เป็นกรงเล็กครับ
ตั้งภาพ
อืม
ตอนแรกอันนี้คือรูปแรกๆเลยหางเขาจะยังไม่ยาวมาก
อืมอืม
แต่นี่มันก็จะอย่างที่บอกอะมันก็ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ผมใส่กรงใหญ่แล้ว อันนี้ผมก็จะเลี้ยงเขาตอนที่อยู่ที่ร้าน ก็คือทรงนี้เลย เนี่ยครับ เป็นรูปเก่าๆอะไรเงี้ยอันนี้คือที่ร้านผมนะพอดีจังหวะว่าจะให้ดูก็คือมันมีแมวที่ผมเลี้ยงอะ
อืม
แล้วก็คือกรงนกอะมันอยู่หลังร้านนะเห็นไหม เนี่ยกรงนกแล้วนกมันอยู่ในนี้เห็นไหม
อืม
มันก็อยู่หลังร้านผมแต่ตอนนี้มันเป็นกรงเปล่าไงนกมันไม่อยู่ครับ แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยก็เป็นรูปผมเนี่ยอุ้มลูกของเพื่อน จะอุ้มน้องปื้มอะเขาชอบเล่นนกใช่ไหมครับ อันนี้รูปเก่านานนะเป็นปีแล้วนะแล้วผมก็เอาเขามาใส่กรงอย่างเงี้ยเนี่ย ตอนแรกกับผมก็เจอเขาแบบนี้แหละผมก็ใส่กรงเล็กไว้ก่อนตอนแรกก็ประกาศหาเจ้าของ อันนี้ผมเอง ผมอุ้มหลานอยู่น้องปื้มอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่ะแล้วตกลงโอเคนะเหมือน
พาเล่นกับน้อง
ใช่
แล้วก็อันนี้รูปหนึ่งครับนะก็คือแบบเนี่ย
เหมือน
ครับครับครับ
ขอบคุณพี่มากๆขอบคุณทุกคนมาครับเฮ้ยวันนี้ก็ คือแบบ โคตรดีใจอ่ะพี่โคตรดีใจจริงๆนะตอนแรกว่าตัดใจแล้วแต่ว่าเราก็คือแบบ มันก็เหมือนมีคนดีๆนะ พี่น้องในเฟซอะไรหลายๆอย่างแล้วก็จังหวะมาเจอพี่อ่ะที่แบบว่าพยายามหา คืนเจ้าของอะไรเงี้ยวันนี้ผมก็ได้คุยกับลุงคนไหนสักคนหนึ่งนะ
อืม
เขาใช่ลุงเด่นอ่ะลุงเด่นเขาบอกว่าคือก็ไม่ได้ อะไรหรอกอยากคืนเจ้าของตัวจริงจะหมาจะแมวคนเขารักเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ย
ต้องคืนต้องคืน
ใช่พอเขาพูดจนผมว่าแม่งจริง คือเราก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะอย่างวันเนี้ยก็คือ อยากจะมาพิสูจน์ให้มันกับความมั่นใจอะว่าไม่ได้เอาไปขายแล้วก็กลับไปเลี้ยงเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจที่มันยังไม่ตายอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพี่ครั้งขอบคุณพี่ทุกคนขอบคุณมากๆ
ครับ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  ครับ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 
ขอบคุณน้าเด่นขอบคุณน้อง